ปักตามตรงกลางทั้งหมด แล้วพวงมาลัยวางไปที่เครื่องสังเวยได้เลยนะครับ
ต้องปักมีความหมายนะ ฟูชีวิตจะได้เฟื่องฟูอ่า
อ่า วางไปเลยครับวางไปเลยนะครับ
สับปะรดจะได้เรามีหลายตา
พวงมาลัยวางได้เลยนะครับปัก
สับปะรดค่ะหลายตาพี่ออนแล้วก็กล้วย
เพื่อหนุนเพื่อ
วานรพันตเถ ปะทักขิเนอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธติติอิสัมปติตามิ
ถ่ายห้องไกลๆไหมไม่เกี่ยวนะ ไก่ ปู ต้องปักกับผู้กลับมา
ปักปัก ปัก
โอ้โห
บินมาจากเกาหลีเพิ่งลงเครื่องมาฮะ
เจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกดาวเรืองนะครับทองไหลมาเทมาไม่จนไม่เจ็บไม่ไข้
ลงเครื่องมานะครับ เต็มมาเลยนึกว่าจะเบาๆนะ
แล้วราคาพี่น้อง
ขวามือหน่อยนะครับ
เบลเบลเบลได้เรื่องไหม เอากล้องเอากล้องกระเทยก่อนนะฮะกล้องกระเทย
พี่ครับพี่ครับ
เพื่อความสวยงามต้นงิ้ว
ต้นนี้คือต้นมายา เปลี่ยนคนบ้างเปลี่ยนคนเอาเอานู่นเอ พูดแล้วนั่งเปลี่ยนบ้าง ผู้ชาย ผู้กลับมาดิผู้กลับ ช่วยหน่อย ผู้หญิงผู้หญิงนั่งไม่ได้กระโปรงเขาเปิด
ช่วยหน่อย
เอ๊ะมาหน่อยพี่เอ๊ะ
มาดิช่วยกัน
นู่นนู่นไงเอาเอา เอาไว้เอาไว้
อันนี้ครับบัวบัวรดน้ำครับบัวรดน้ำ
กินหน่อยกินหน่อยเอ้ย
ครับหนึ่งสองสามลูกครับ สองล่างนะครับครับผมหนึ่งสอง กล้องกลางครับผม
นำเสนอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน่าจะเกิด